สวัสดีนะครับ FC ทุกท่าน อยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลนะ FC เราก็จะมาเก็บข้าวของเนาะนะครับ เตรียมตัวเดินทางกลับนะ เดี๋ยวเก็บของใส่ลังนะ FC เพราะว่าเราจะกลับแล้วพี่น้อง เก็บข้าวของกลับนะพี่น้อง เดี๋ยวออกไปเก็บของข้างนอก ข้างนอกนะ FC เดี๋ยวเก็บของครับ เตรียมกลับบ้านนะ FC
ประเทศไทยตักไม่ออก
ใส่กระเป๋าไว้เด้อ
บ้าน อยู่หลังบ้านเลย ก็จะมีในส่วนของการ
นี่เอกที่บ่าวเลยเริ่มบ่อยๆใส่กระเป๋าไว้เด้อ
ประเทศไทยตักไม่ออก
เข้ามา บ้านอยู่หลังบ้านเลย ก็จะมีในส่วนของการ
นี่เอกที่บ่าวเลยเริ่มบ่อยๆ
ก็ขนของกลับนะ FC แล้วเก็บข้าวของตรงนี้นะครับ ไม่เอา น่าจะโอเคนะ FC โอเค ในคลิปถัดไป ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ